<laughs> ว้าว <laughs> so cool, so cool. <laughs> Oh, Veteran Day. Thank you for take care นะคะวันขอบคุณทหารโอ้บรรยากาศสวยงามมากเลย
Veterans Day.
Veteran Day.
Yes.
For Soldier วันทหารเหมือนวันทหารผ่านศึกเราเนี่ยแหละค่ะโอ้ดูสวยงามมาก ๆ เลยท่ามกลางอยู่พอนทอกนะคะ บ้านเราเองค่ะ มิสซิสซิปปี ลมเย็นสบายมากเลยดูสิโอ้ดูบรรยากาศตรงนั้นนะคะ อือหือธงชาติสวยงาม สวยงาม สวยงาม นี่พ่อกับลูกสวย Daddy and Lovely Kid นี่ ว้าว นี่จุดนี้ธงอเมริกา แล้วก็ธงประจำรัฐมิสซิสซิปปีค่ะ Magnolia State โอ้ Veteran Day.
Veterans Day.
Veteran Day.
ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองพอนทอกรัฐมิสซิสซิปปีค่ะ คุณสาพามาแย่งซีน โอ้ยไม่ใช่ค่ะ มาชมงาน Celebrate Veteran Day ค่ะ TheUSAVeteransDay หรือวันเฉลิมฉลองนะคะ วันทหารผ่านศึกแห่งชาติอเมริกาค่ะ มีธงชาติประดับประดาโบกสะบัดตกแต่งสวยงามทั่วทั้งเมือง แล้วก็เป็นวันหยุดราชการนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เฉลิมฉลองจัดกิจกรรมวันทหารผ่านศึก เพื่อรำลึกถึงความดีของทหารผู้เสียสละแห่งชาติ Thank you for your service ค่ะ
A lot of times they close before.